เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรันมาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัตตินุชค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะหยิบยกมาคุยกันเป็นเรื่องที่สตงได้รับรางวัล
ใช่ค่ะ
เป็นรางวัลอะไรเอ่ย
เป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ ชื่อว่า ASOSAI Green Vision Award ครั้งที่ 1 นะคะ ซึ่งรางวัลดังกล่าวอะค่ะ เป็นรางวัลที่มอบให้สตง.หรือว่าองค์กรตรวจเงินแผ่นดินในภูมิภาคเอเชีย ที่มีผลงานและก็การพัฒนาการตรวจสอบสิ่งแวดล้อม เป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาคนะคะ จากการนำเสนอผลงานเรื่องการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมของสตง.เรื่องนึงค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของสตง.ไทยในเวทีสากลนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าหลายๆท่านจะไม่ทราบว่าสตง.มีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศด้วย ในวันนี้เราก็เลยเชิญท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ท่านประจักษ์บุญยัง เพื่อที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ทั้งเรื่องของรางวัลชนะเลิศที่เราได้รับมา และเรื่องของบทบาทของสตง.ในเวทีระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการส่งผลงานไปประกวดนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเลยนะคะ
ค่ะ
ท่านประจักษ์บุญยังตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะคะกับสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณนันทพัฒน์คุณรตินุชและก็ผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
ค่ะ ขอทำความรู้จักรางวัล ASOSAI Green Vision Award นิดนึงค่ะ เป็นรางวัลที่มาจากหน่วยงานไหนยังไงคะ
ครับรางวัล ASOSAI Green Vision Award เนี่ยที่ก็พอบอกทิศทางได้ครับเป็น Green Vision ก็คือเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของรางวัลนี้เนี่ยก็มาจากคณะทำงาน นะครับด้านการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมของ ASOSAI นะซึ่งได้จัดตั้งเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และทางสตง.ไทยก็เป็น สมาชิกอยู่ในคณะ ทำงานชุดนี้ด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของรางวัลนี้เนี่ยก็เริ่มต้นคิดกันตอนที่มาประชุมในประเทศไทยนะครับในการประชุมที่ทางสตง.ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ASOSAI Working Group เกี่ยวกับการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมในครั้งที่ 7 ที่เขาใหญ่นะฮะก็ทางสตง.จีนเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยก็ได้ริเริ่มขึ้นว่าน่าจะมีการมอบรางวัล นะ ASOSAI Green Vision Award ให้กับสตง.ในภูมิภาคเอเชียซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ย เกี่ยวกับการพัฒนาการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อม และก็การ มีผลงานด้านการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องมานะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของรางวัลนี้ดังนั้นสตง.ในภูมิภาคเอเชียที่มีผลงานการพัฒนาบทบาทของตัวสำนักงานเองการพัฒนาเรื่องของการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมของโครงการต่างๆภายในประเทศอย่างต่อเนื่องและมีผลงานเนี่ยก็ จะเป็นรางวัลเพื่อที่จะให้ ประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้มีการพัฒนาต่อเนื่องไปและมีการนำความรู้ต่างๆที่ได้มีการพัฒนามาแชร์ให้กับประเทศสมาชิกครับผม
ค่ะ และรางวัลที่เราได้นำเสนอหรือส่งไปจนได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นเรื่องอะไรเหรอคะ
ครับก็ รางวัลนี้ทางที่เราสรุปผลงานให้เห็นถึงการพัฒนาหรือให้เห็นถึงบทบาทของสตง.ไทยในการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าในตัวสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ใช่ผลงานการตรวจสอบเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่จะเป็นบทบาทการ ทำหน้าที่ตรวจสอบโครงการด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนารวมไปถึงบทบาทของสตง.ไทยในการที่ตรวจสอบและข้อเสนอกับทาง หน่วยงานภาครัฐที่ทำโครงการด้านสิ่งแวดล้อมจุดเริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยจะถ้าจำได้ก็จะมีพระบัญญัติว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมปี 2535 นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ทำโครงการเพื่อจะดูแล ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ตรงนั้นมีปัญหาอย่างมากทางสตง.ไทยเองเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการ ให้ความสำคัญกับด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะแต่เนื่องจากงบประมาณส่วนใหญ่ที่ลงไปในการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นการไปดำเนินการเกี่ยวโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเราก็ตรวจปกติเราตรวจเรื่องของ performance audit ตามปกติซึ่งก็พบว่า โครงการต่างๆได้ไปแก้ไข หรือปรับปรุงการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ข้อเสนอแนะของสตง.ไทย นะฮะต่อโครงการต่างๆนั้นก็ได้รับการแก้ไขได้รับการ พัฒนาโครงการเหล่านั้นให้มันดีขึ้น นะฮะเราก็พัฒนาวิธีการตรวจสอบด้านนี้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ระยะหลังต่อมาเนี่ยเราเห็นว่าบทบาท ของ หน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการเองหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบอย่างสตง.เนี่ย ควรจะต้องร่วมมือกันดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ก็เป็นนโยบายของสำนักงานการที่จะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบใน เรื่องโครงการที่ ทำแล้วมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำแล้วทำให้เกิด ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมหรือโครงการที่นำมาไปฟื้นฟูเพื่อให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นแล้วมันได้ผลตามนั้นไหมเราทำด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องจนมาระยะหนึ่งเนี่ย เราให้ความสำคัญอย่างมากก็มีการตั้ง สำนักตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบโครงการต่างๆนะฮะ จากตรงนี้แหละครับที่เราได้นำเสนอว่าในโครงการต่างๆที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องและพัฒนาการตรวจสอบต่อเนื่องเนี่ยสตง.ไทยมีบทบาทอย่างไร ช่วยให้ ประเทศชาติประหยัดงบประมาณช่วยประเทศชาติสามารถดำเนินการได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการทางด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราได้นำเสนอให้เห็นว่าทางสตง.ไทยทำงานในด้านนี้ อย่างไรบ้างและมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึง บทบาทต่างๆที่เราได้รับความไว้วางใจทางจาก ในระดับอาเซียนก็ดีระดับของภูมิภาคเอเชียก็ดีหรือในระดับของ อินโตไซคือในระดับ สากลก็ดีเนี่ย จะเห็นว่าเราได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่นะครับเป็น เจ้าภาพในการจัดประชุมเวทีนานาชาติอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราได้สรุปให้เห็นว่า เราสตง.ไทยได้ทำงานด้านการตรวจสอบและสิ่งแวดล้อมทั้งในส่วนการตรวจสอบทั้งในส่วนของบทบาทการพัฒนาทั้งบทบาทในการเข้าไปเป็นมีส่วนร่วมในองค์กรในระดับเอเชียองค์กรในระดับโลกนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้คณะกรรมการที่มีหน้าที่พิจารณา รางวัลต่างๆที่เราได้รายงานต่างๆที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ย พิจารณาแล้วให้คะแนนเราเป็นที่หนึ่งกับถึงได้รับรางวัลนี้ครับผม
ค่ะท่านผู้ว่าคะเมื่อพูดถึงสตงเนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกถึงแต่เรื่องการตรวจสอบบัญชีการเงินน่ะนะคะคราวนี้เรื่องของการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งท่านผู้ว่าบอกว่าเราก็ได้เริ่มต้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วอะค่ะเราพอมี
ครับผม
ผลงานหรือว่าเป็นบทบาทอะไรที่มันโชว์แล้วประชาชนพูดปุ๊บประชาชนนี่นึกถึงเลยพอจะมีให้ยกตัวอย่างให้ท่านให้กับประชาชนได้รับฟังได้ไหมคะ
ครับผมได้ครับถ้าจากจุดเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าใน การแก้ปัญหาน้ำเสียก็ดีการแก้ปัญหาขยะก็ดีการแก้ปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศก็ดีนะฮะหรือมลพิษด้านอื่นๆก็ดีเนี่ยจะมี
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบแล้วเสนอของบประมาณเพื่อไปบริหารจัดการ ในเรื่องนี้อย่างจำนวนมาก นะสตง.ไทยในจุดเริ่มต้นที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการตรวจสอบโครงการ ระบบบำบัดน้ำเสียโครงการ ทำบ่อกำจัดขยะนะครับ ตรงนี้หลายๆโครงการที่ประชาชนจะไปพบเห็นว่า ระบบบำบัดน้ำเสียต่างๆเนี่ยเมื่อบำบัดแล้วน้ำอาจจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่ เป็นวัตถุประสงค์โครงการหรือใน การจัดเก็บขยะก็ยังมีปัญหาทั้งเรื่องการจัดเก็บทั้งในเรื่องการ กำจัดนะฮะแล้วก็มี บางโครงการเนี่ยมีถึงขั้นการดำเนินการแล้วมีเกิดการทุจริตซึ่งเป็นข่าวที่ประชาชนได้รับทราบอยู่สตง.ไทยเองเนี่ยก็ได้มีเข้าไปตรวจสอบโครงการเหล่านั้นนะฮะอย่างต่อเนื่องและมีข้อเสนอแนะที่ให้เกิดการพัฒนาให้เกิดการปรับปรุง
ค่ะ
โครงการเหล่านั้นให้มันดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของมลพิษทางเสียงนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของมลพิษตอนที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมิใหม่ๆเนี่ยจะเห็นว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากเสียงที่มาจากเครื่องบินในบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเราก็เข้าไปดูว่าการดำเนินการต่างๆนั้นเป็นไปตามกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องไหมมีการชดเชยให้กับ
ค่ะ
ผู้ได้รับผลกระทบ เหล่านั้นไหมนะฮะรวมไปถึงโครงการด้านอื่นๆอีกจำนวนมากในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เฉพาะเรื่องของมลพิษอย่างเดียวนะมันมีเรื่องการ พัฒนา แหล่งน้ำมีการดำเนินการเรื่องของอากาศจนถึง PM 2.5 ปัจจุบันที่มีปัญหาอยู่สตง.เข้าไปตรวจสอบอันนี้ก็จะเห็นว่านี่แหละก็สิ่งที่ทางสตง.ได้เข้าไปตรวจสอบเข้าไปกุ้งเกี่ยวกับโครงการต่างๆในระยะหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบทบาทของสหประชาชาติเข้ามาดูแลเรื่องของSDG หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็มีนโยบายให้ทาง
ค่ะ
สำนักงานการตรวจได้ติดตามว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนของสตง.ไทยเนี่ยได้ดำเนินการไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้หรือไม่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทสำคัญในโครงการต่างๆที่เราได้เข้าไปตรวจสอบในด้านทางสิ่งแวดล้อมครับ
อืมค่ะเนื่องจากว่าสตงอาจตรวจสอบเรื่องของงบประมาณเรื่องของการใช้จ่ายเงินแต่พอเราแยกไปในแต่ละด้านเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีทักษะในด้านนั้นๆเพิ่มขึ้นมาอย่างกรณีของด้านสิ่งแวดล้อมเราเพิ่มพูนทักษะของบุคลากรเรายังไง
ครับ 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 ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าในการตรวจสอบของเรามีอยู่3ลักษณะคือ financial audit performance audit แล้วก็ compliance audit ในระยะเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการตรวจสอบถ้าเป็นโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยความรู้พื้นฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องเรียนว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
ในจุดเริ่มต้นเราใช้ที่ปรึกษาครับ เราก็จะเชิญที่ปรึกษาที่มีความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
ในเนื้อหาว่าโครงการอันนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะครับพูดถึงเรื่องน้ำเสียมลพิษค่า BOD มันคืออะไรหมายความว่ายังไงเราไม่มีความรู้เราก็ต้องใช้ที่ปรึกษา
ค่ะ อามันเป็นเรื่องเฉพาะเนาะอา
ใช่ใช่ฮะพอสักระยะหนึ่งเราก็จะมีความรู้แล้วในด้าน
ค่ะ
ความรู้พื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อม ทีนี้ทักษะในการตรวจสอบในงานสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะทำยังไงให้มีพัฒนาการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราได้รับเงินช่วยเหลือจากธนาคารโลกนะครับให้ทางสตง.เอสโตเนียเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาต้องเรียนว่าสตง.เอสโตเนียเนี่ย มีศักยภาพหรือทำงานด้านนี้มาก่อนแล้วก็มีความสามารถมีศักยภาพที่ดีก็เข้ามา อบรมให้เรานะมาเป็นวิทยากรมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นที่ปรึกษาในการ ให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ของเราในการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อม และในเวทีต่างๆเนี่ยในอย่างที่ผมได้เรียนไปว่า ในเวทีระดับโลกระดับเอเชียเนี่ยเราก็พยายามเอาผลงานของเราที่ตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปนำเสนอในเวทีนานาชาติ ผมยังเคยไปนำเสนอที่ประเทศอาร์เจนตินา โดยนำโครงการสกายวอล์กที่เคยมีปัญหาในการที่จะก่อสร้างเนี่ยเราตรวจพบว่าถ้าทำขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างก็ไปนำเสนอในเวทีนานาชาติซึ่งก็ได้รับการ ได้กับสอบถามว่าสตง.ไทยดูอย่างไรว่ามันจะเกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเราก็อธิบายให้ฟังอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ เราพัฒนาบุคลากรของเราด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ไปแชร์ความรู้ต่างๆในเวทีนานาชาติซึ่งก็การ feedback กลับมาเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งในแง่ความรู้ทั้งในแง่ของประสบการณ์ในแง่ข้อเสนอแนะว่าเอ๊ะเราควรจะพัฒนาไปอย่างไรบ้างฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ ทีมงานที่ตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมของสตง.เนี่ยมีการพัฒนาการมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ในการตรวจสอบโครงการหนึ่งที่เราเสนอไปในการประกวดครั้งนี้ด้วยก็คือการใช้ GIS มาช่วยในการตรวจสอบ ในการดูพื้นที่เรื่องของแนวเขตเราไม่จำเป็นต้องไปเดินดูทั้งหมดเราดูจาก GIS ได้อย่างนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราเอามาใช้ในงานตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้แหละครับคือการพัฒนาในวิธีการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ จากการที่เราได้รับรางวัลตรงนี้ในเรื่องราวของสิ่งแวดล้อม ผลงานตัวเนี้ยค่ะ มีประโยชน์ในส่วนของกับหน่วยงานและก็ประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ครับผมก็ต้องเรียนว่าอย่างที่ผมเรียนว่าไอ้สิ่งที่เขาพิจารณาตัวหนึ่งก็คือสตง.ไทยได้มีบทบาท อย่างไรในการตรวจสอบโครงการด้านสิ่งแวดล้อมและโครงการที่เราตรวจสอบนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดการพัฒนาเกิดการปรับปรุงแก้ไขเกิดการดำเนินการในด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศอย่างไรบ้าง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ประชาชนจะได้รับจากการทำหน้าที่ของเราในการตรวจสอบด้านโครงการด้านสิ่งแวดล้อมหรือในด้านอื่นๆนะครับพอเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยความมีประสิทธิภาพในการตรวจสอบก็มากขึ้นเราก็สามารถที่จะตรวจสอบโครงการ ด้านสิ่งแวดล้อมในมิติได้มากขึ้นนะครับบทบาทของสตง.ไทยเมื่ออยู่ในเวทีนานาชาติเป็นที่ยอมรับเนี่ยจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ทางไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชียทาง ASOSAI เองหรือทาง INTOSAI ก็เราก็ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาหรือให้ความช่วยเหลือหรือการให้การยอมรับให้เราทำหน้าที่ในเวทีนานาชาติอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับอันนี้ก็จะถือว่าเราได้ทำงานด้านนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนครับ
ค่ะอยากให้ท่านผู้ว่าขยายความถึงบทบาทในระดับสากลนะคะว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเวทีนานาชาตินี่คือระดับใดบ้างคะแล้วก็เรา
ครับ
มีตำแหน่งมีอะไรไหมคะที่จะเป็นส่วนที่จะกระตุ้นให้เราเนี่ยเดินหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ
ครับต้องเรียนว่าใน องค์กร ระหว่างประเทศในเรื่องการองค์กรตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับแล้วก็เรามีอยู่3ระดับด้วยกันอยู่ระดับ
ค่ะ
อาเซียนไซคือในภูมิภาค อาเซียนนะครับนะฮะ ในส่วนนี้เราก็เป็นประเทศผู้นำในการที่จะก่อตั้งอาเซียนไซขึ้นมานะครับในส่วนของระดับภูมิภาคเอเชียก็คือ ASOSAI นะ ASOSAI เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูแล้วประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยทางผู้อำนวยการ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในสมัยเดิมเนี่ยท่านทวีหนุพดีก็เป็นคนที่จะริเริ่มร่วมกับทางจีนทางญี่ปุ่นในการก่อตั้งนะครับในเดือนสิงหาปีนี้นะปี 2564 เนี่ยเราจะรับตำแหน่งเป็นประธาน ASOSAI หมายว่าเป็นประธานในคณะมนตรี เรื่องขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินของเอเชียนะครับ นั่นก็เราก็จะมีบทบาทในฐานะเป็นผู้นำทางสตง.ระดับเอเชีย ในระดับ นานาชาติหรือระดับโลกเนี่ยฮะเราเพิ่งได้รับ การ คัดเลือกให้เป็น Governing Board นะฮะคือคณะกรรมการบริหารของสตง.ในระดับนานาชาติคือระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
รับดำรงตำแหน่งคือ2562 ถึง 2568 เพราะฉะนั้นทั้งในระดับนานาชาติเป็นเวทีระดับโลกเราก็เป็น Governing Board ใน ระดับภูมิภาคเอเชียเราก็จะเป็นประธานนะฮะในระดับอาเซียนเนี่ยเราเป็นสมาชิกก็นี่ก็จะมีการหมุนเวียนกันเป็นประธานนะครับนอกจากนั้นเรายังมีบทบาทหน้าที่ในการทำหน้าที่เป็นผู้สอบบัญชีของหน่วยงานในระดับนานาชาติอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในส่วนของเวทีนานาชาติทั้งระดับอาเซียนระดับเอเชียและระดับโลกนะครับ
การร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานในเรื่องของการตรวจสอบระดับสากลเนี่ยนะคะ มีความร่วมมือกันที่เป็นที่ประจักษ์ในส่วนงานของสตง.ในประเทศไทยยังไงบ้างอะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจให้เป็น project leader ใน หลายๆโครงการนะยกตัวอย่างนะครับเราเคยเป็น project leader ในการ ตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละครับนะครับในเรื่องการบริหารจัดการลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งจะมีทั้งเวียดนามนะครับกัมพูชาจีนพม่าต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคของได้ประโยชน์จาก ลุ่มแม่น้ำโขงจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับจริงๆแล้วแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำที่เกิดประโยชน์กับนานาชาติฉะนั้นการจะดูแลให้สภาพแวดล้อมให้คุณภาพน้ำให้การบริหารจัดการนั้นเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการใน พิจารณาดำเนินการอยู่ฉะนั้นสตง.ไทยก็จะเป็นผู้นำนะฮะในการตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับและในหลายๆเรื่องเราก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็น ประธานคณะทำงานหรือเป็น project leader ในการดำเนินการเราก็ถือว่าเป็นผู้นำในทั้งระดับอาเซียนเอเชียและก็ ในเวทีสากลในระดับนานาชาติในระดับโลกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้นำแต่ว่าเราก็มีส่วนร่วมในการ ดำเนินการต่างๆและในการจัดประชุมนะคณะทำงานนะคณะทำงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมของอินโตไทยนะครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางสตงไทยก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยฮะก็เราก็จัดที่กรุงเทพงานประเทศสมาชิกในอินโตไซ40 กว่าประเทศก็มาประชุมที่ประเทศไทยถือว่าเราได้รับความไว้วางใจให้ทำงานในระดับนานาชาติครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้ฝากอะไรไว้ถึงเรื่องราวของความเชื่อมั่นในการที่เราจะดูแลงบประมาณและเงินแผ่นดินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมไปถึงหน่วยรับตรวจอื่นๆด้วยค่ะ
ครับก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากงบประมาณแผ่นดินปีหนึ่งก็ 3.3 ล้านล้านหรือ 3 ล้านล้านนะครับรวมไปถึงเงินนอกงบประมาณอีกประมาณ 2-4 ล้านล้านในแต่ละปีเนี่ยครับก็รวมทั้งเงินกู้ต่างๆด้วยเนี่ยเราจะมีเงินที่ใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 6-7 ล้านล้านซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมากเพราะฉะนั้นการดูแลการตรวจสอบเพื่อให้การใช้จ่ายเงินในจำนวนดังกล่าวนะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลและเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆที่กำหนดไว้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานการตรวจแผ่นดินนั้นการพัฒนาสตง.เพื่อให้มีประสิทธิภาพได้ตรวจสอบได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นี่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้จ่ายเงินแผ่นดินมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของสำนักงานการตรวจแผ่นดินเองเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะไปดูแลเงินแผ่นดินต่างๆได้ครบถ้วนหมดก็ต้องฝากทางหน่วยรับตรวจทางประชาชนต้องร่วมมือกันรู้รักเงินแผ่นดินก็คือร่วมมือกันดูแลในบทบาทของคนที่แต่ละท่านมีภารกิจอยู่ถ้าเป็นหน่วยรับตรวจเนี่ยท่านมีหน้าที่ต้องบริหารโครงการต้องมีการใช้จ่ายเงิน นะฮะในเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายของท่านไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานก็ทำงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายในส่วนของประชาชนเนี่ยท่านซึ่งต้องถือว่าท่านเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยครับก็ช่วยกันดูแลถ้าเห็นสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องท่านก็สามารถที่จะแจ้งนะฮะให้ทางสำนักงานการบินเข้าไปตรวจสอบดูแลได้ทางสตง.เองก็จะพยายามเพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพให้สามารถตรวจสอบเงินแผ่นดินได้ครอบคลุม มากยิ่งขึ้นเมื่อสามารถตรวจสอบได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้ความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินนะฮะ มีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้จากท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะเกี่ยวกับเรื่องทั้งเรื่องของการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของเวทีระหว่างประเทศนะคะว่าเรามีบทบาทอย่างไรต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านประจักษ์บุญยังค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้สตง.ไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่จับผิดอีกต่อไปแล้วเป็นหน่วยงานที่ทำงานคู่ขนานไปกับหน่วยผู้รับตรวจนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะให้คำแนะนำอย่ากลัวสตง.ค่ะเพราะว่าถ้าท่านกลัวท่านจะเดินทางแบบผิดๆโดยที่ตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีแต่ถ้าสมมุติว่าท่านเป็นเพื่อนกับสตง.
เราจะเดินไปกับท่านแล้วก็จะช่วยประคองให้ท่านทำถูกจนเป็นนิสัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ช่องทางในการติดต่อกับสตง.เป็นยังไงคะ
สามารถที่จะทั้งรับชมและรับฟังนะคะ ถ้ารับชมย้อนหลังก็สามารถที่จะติดตามได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ www.audit.go.th นะคะ ทาง Facebook Twitter ค่ะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือหน่วยงานที่ดูแลเงินแผ่นดินเงินของประชาชน เราฝากรายการนี้กันไว้นะคะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกๆวันพฤหัสบดี 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ คุณรัตตินุชรักธรรมและดิฉันนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์